ต่อไปนี้นะตอนนี้นะคะ เราจะเอาเสื้อที่มีคราบสีเหลืองตรงคอนะคะ แล้วก็เป็นจุดรอยดำต่างๆ หรือว่ามันเป็นคราบเหลืองระหว่างขอบชาย แล้วก็แบบนี้นะคะ เราจะไปต้มไฮเตอร์มาเลยกันนะคะ
ไหนแบบไหน
นี่ค่ะ มันจะเป็นคราบเหลืองตรงคอนะคะ แล้วก็จะเป็นสีที่แบบว่าไม่ได้ขาวจั๊วะขนาดนั้น แล้วก็จะเป็นคราบนี่เห็นไหมทุกคนเห็นปะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไปทำการต้มกับไฮเตอร์มาเลยกันจ้ะ ไปกันเลย อันดับแรกนะคะ เราต้องตั้งน้ำ ตั้งน้ำยังไม่ต้องเดือดมากก็ได้ แต่ว่าน้ำต้องท่วมเสื้อนะคะทุกคน แล้วเราก็ใช้ไฮเตอร์มาเลยตัวนี้ ดีแพ็คตัวนี้นะคะ เติมลงไปกะระยะเขาเรียกอะไรนะกะประมาณก็ได้ไม่ต้องแบบว่าเยอะมากหรือน้อยเกินไปนะคะ เสร็จแล้วทำให้สีเสื้อไม่ซีด เราก็ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ลงไปนิดหน่อย
กลัว
อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ตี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 จนมันเกิดฟองนิดนึงนะคะ อ่ะ อันนี้พอน้ำร้อนแล้วนะคะ เราจะทำการเอาเสื้อลงไป โดยการที่เราไม่ใช้ชายเพราะว่าหัวคอเสื้อตรงนี้มันจะหนักกว่าชาย แต่คิดว่าน่าจะล้นแน่นอน <laughs> เพราะมึงเติมน้ำขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ค่อยๆลงดิ
นะคะ เราก็จะทำการค่อยๆจุ่มๆลงไปเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ เราก็จะค่อยๆ ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะ แล้วแต่คนต้มแล้วแต่คนทำนะคะ เพราะฉะนั้น
น้ำไม่ท่วมเสื้อ
เพราะฉะนั้นก็สูตรใครสูตรมันนะคะ แต่ก็เอาไปทำตามได้ ไม่จำเป็นต้องต้มเสื้อแบบขนาดนั้นก็ได้ ถ้าเกิดเสื้อแบบตัวใหญ่เกินไป เราก็จะคอยกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เพราะว่า เดี๋ยวพอมันเดือดเนี่ย มันก็จะท่วมของมันเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเดือดสุกนะคะ อันนี้ กลับแล้วแต่ของใครของมันนะคะ เราก็จะตะล่อมตะล่อมไปเรื่อยๆ นี่ อันนี้ชายก็จะโดนแล้ว ส่วนคอเสื้อก็จะอยู่ด้านล่างสุด แล้วก็เราก็ตั้งไว้สักห้านาที ห้าถึงสิบนาที แล้วก็รอน้ำเดือดแล้วเราจะไปซักด้วยโอโม่ต่อนะคะ จะออกมา นี่ทำการต้มเรียบร้อย ก็คือมาซักมือต่อ เพราะว่าไม่ได้การันตีว่ามันจะออก ไม่ออก
A few moments later.
เจอที่ไรก็
ประมาณนี้นะ ก็คือขาว
ข้างหน้า
ขาวกว่าเดิมเยอะมาก
โอเคแขวนอินเอาอินเอา
พวกคุณเขา ส่วนอินเอาก็ ขอย้อยอีกนิดนึง
อินเอาก็ขาวเลย
ประมาณนี้นะคะ
ครับไปแล้ว
หน้าหลัง